กราบสวัสดีขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NS Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จากต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการอัปเกรดชาละวันตัวละ ยี่สิบเก้า บาทแล้วครับ ให้มันเป็นอัปเกรดเป็นเวลสูงสุดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ buff เอ่อบัตรเชิญเนรเทศมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ความสามารถก็คือ เมื่อตกยังแลนด์มาร์คตัวเองเนี่ย โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจ่ายค่าเอ่อก่อสร้างพื้นฐานนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพื่อที่จะสุ่มเรียกฝ่ายตรงข้ามมายังแลนด์มาร์คของเรานะครับ หนึ่งคนนะครับ ก็เป็น skill บัตรเชิญนั่นแหละ แล้วก็จะพ่วง skill เมื่อ เอ่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเคลื่อนย้ายทันทีนะครับ หรือ warp นั่นแหละ มากกว่า สอง ครั้งใน หนึ่ง turn นะครับ หนึ่ง turn ก็คือ หนึ่ง turn ของเขานะครับ ทั้ง turn ของเขาเนี่ยแบบเขาทอย สองสาม ครั้งเนี่ยยังไม่เสร็จอย่างเงี้ย แต่เขา warp เกิน สอง ครั้งเงี้ย มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในประเทศไปยังเกาะร้างนะครับ ก็คือส่งไปยังเกาะร้างนั่นแหละ skill โล่ skill หมวกป้องกัน เอ่อ skill ป้องกันบังคับย้ายของตัวละครที่จะไม่แสดงผลนะครับ ก็จะยกเลิก action ทุกอย่างนะครับ จะทอยเต๋าต่อออกเกาะไม่ออกนะครับ ก็จะถูกขังไว้อยู่ในเกาะร้างนะครับ ทันทีนะครับ จำกัด สอง ครั้งนะครับ ก็ buff นี้อยู่ได้เป็นเวลา สาม วันนะครับ คือผมอัพไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ buff จะอยู่ได้เป็นเวลาทั้งหมด สอง วันนะครับ โอเค นึกว่ามันจะไม่ขึ้นมาให้นะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเผื่อลืมนะ เป็นตัวถาวรนะครับ คือร้านค้าผมขอย้ำอีกรอบนึงนะครับ แบบว่าสำหรับใครที่รับชมคลิปหรือว่าสงสัยนะครับ ก็คือร้านค้าลึกลับเนี่ย มันจะขึ้นเฉพาะคนที่ครอบครองชาละวันหรือดาร์คซิสนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งหรือมีทั้งสองตัวก็ได้ครับ อย่างของผมมีสองตัว มันก็เลยขึ้นสองครั้งนะครับ เนี่ยผมรับไปแล้วสองครั้งนะ รอบแรกขึ้นของชาละวันก่อน เพราะผมรับชาละวันก่อนไปไปแล้วคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ส่วนรอบนี้มันขึ้นมาเป็นดาร์คซิสนะครับ ก็คือถ้าครอบครองตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย มันจะขึ้นมาให้นะครับ แล้วเมื่อคุณกดรับเอาเลขแลกเปลี่ยนเอ่อ buff นะครับ โอเค มันจะถาวรนะครับเนี่ย ตัวถาวรนะ ก็คือเท่ากับว่าเรามีมีตัวซ้ำอ่ะสองตัวนะครับ สองใบ ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาทดลองเล่น buff ได้นะครับ ผมก็ภาวนาให้เจอตัวแบบตัวสายวาร์ปนะครับ แบบหรือ อะไรก็ได้ที่มันวาร์ปเก่งๆนะครับ เออ ตัวนี้ก็ได้ น่าจะได้อยู่มั้ง ตัวนี้ โอเค เขาน่าจะวาร์ปบ่อยนะครับ เพราะมีบอลทองมีอะไรด้วยนะ เดี๋ยวผมเอา skill อ่า ทำลายการ์ดแล้วกันครับ ทำลายเมืองนะ ผมไปวางเมืองไว้ก่อนนะครับ ก็ buff มันก็เหมือนบัตรเชิญทั่วไปนะครับ เพิ่มเติมมาแค่ skill เอ่อ ดัก warp นะครับ ส่งไปก่อล้างนะ โอเค โดดไหมลูก โอ้โห ไม่โดด แต่ทอยแม่นนะ เอาจริงๆ ทอยแม่นจริงๆครับ ผมไม่มีออกก่อนนะ ไม่เป็นไร อ่า เขาเลือก โดนก๊อปปี้นะครับ skill โดนก๊อปปี้ เจอควีนอิซาเบลนะ เอ้ย ทำไมคิดช้าจังเพื่อน โอเค คือ อีเวนต์การ์ดเนี่ย ผมแนะนำว่าข้ามได้ก็ข้ามนะครับ มัน มันไม่น่าสนใจเลยครับ คือใครมีดาร์คลูลูเบลแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องทำก็ได้ครับ คือใครมีดาร์คลูลูเบลแล้วมีอะไรนะ แปน teleport อีกอย่างเงี้ย เออ ไม่ต้องทำเลยครับ คือข้ามไปเลย ดาร์คมิตตี้ก็ไม่ต้องสนใจครับ คือเป็นตัวเก่า เก่ากึกแล้วนะ โอเค ไม่ออกเลย อันนี้คือความเห็นผมนะ นะครับ ส่วนใครจะมองยังไงอยากทำก็อันนี้ห้ามกันไม่ได้ครับ แต่ส่วนตัวผมเอามาคงไม่ได้เอามาใช้ครับ คงไม่ได้แบบเอามาเล่นจริงจังลงแชมเปี้ยนลีกหรือลีกจัดอันดับนะครับ ส่วน buff สองตัวนั้นก็ buff มิสตี้เนี่ย รู้สึกจะเป็นทอยเบิล สามครั้งไปไหนก็ได้นะครับ มี มีเพิ่มอัตราเบิลให้นะครับ เท่าไหร่นี่แหละผมจำไม่ได้ ส่วนตัวของ เอ่อ อ่ะ ผมเรียกมาก่อนเลยแล้วกันครับ ส่วนตัวของ เอ่อ Golden Maya นะครับ ก็เป็น skill skill คล้ายๆกับตัวของเลนน่านะครับ เป็นเพนบอร์ดนะครับ เอ้ผมรีบไปล้มเขาถูกต้องไหมเนี่ย อ่า หมวกป้องกันออกครับ เฮ้ย เขาเหมือนเขาจะเตะเราเลยนะ ใช่ไหมเนี่ย ฮือ ได้สามเรียบร้อย เอ้า หมวกป้องกันทะลุ นะ ไม่เป็นไร เนี่ย ผมไม่เจอตัววาร์ปเลยนะครับ ก็ถ้าใครนึกไม่ออกว่า skill ดักวาร์ปเป็นยังไง เป็นเหมือน skill ของบิสกิตเลยครับ อันเดียวกันนะ มันคืออันเดียวกันครับ อ่ะ ขออีกตาหนึ่ง ถ้าอีกตาหนึ่งไม่เจอเนี่ย ก็จะรีวิว skill บัตรเชิญแทนแล้วนะ ก็สำหรับใครที่แบบ เอ้ย ทำไม โอ้โห เจอตัวแล้ว มาถึงก็เจอเลยครับ โอ้โห ถ้าแบบนี้เนี่ย ผมดักจุดสตาร์ทเขาได้นะ <laughs> ผมไม่ให้เขาเกิดก็ได้นะครับ แต่ว่าอยากเห็นไงว่า เออ เขามี skill อะไรยังไงอย่างเงี้ย เออ ผมก็ขอลอง ซอฟให้เขาสร้างไปก่อนนะครับ มันจะได้รู้ไงว่าเขา warp เกินสองครั้งเนี่ย เขาจะโดนเบี่ยงคุกนะครับ โอเค ผมก็ดักคุกไว้นั่นแหละ อ่ะ ผม warp ไปก่อนนะครับ ถอยห้าได้ไหม พ่อหนุ่ม เบิ้ลแปด เออ เยี่ยม เดี๋ยวผม เอาไงดีอะ กันตัวเองก่อนแล้วกันครับ โอเค กันตัวเองแบบนี้ผมก็จะไป ไปในแถวครับ โดดไหม เออ โดดว่ะ สวยงาม อ่ะ ผมดัก อันนั้นเขาไว้นั่นแหละ ไม่สร้างแล้วกัน มาดูกันครับว่า skill ห่อเหินเนี่ย จะติดดีเหมือน ดาร์คลูลูเบลไหมนะ คือ skill เขาจะเป็นแปลนวิ่งใช่ไหม เออ เหมือนเรดมอนเตอร์เนี่ย อ่า skill ห่อเหินออกนะครับ เมื่อกี้ นะ ดักว้าผมมาแล้วครับ แบบนี้เลย นะ โอเค ชาร์จโล่ เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เขาเอาแกนแม่เหล็กมาแต่ไม่ออกนะ โอเค ไม่เป็นไร ถ้าเขา warp อีกรอบหนึ่งเนี่ย โดนผมแน่นอนนะครับ ออกไหม อ่า เนี่ย warp เกินสองครั้งคือไปคุกแน่นอนครับ ทำอะไรไม่ได้เลย เรียบร้อยครับ แบบนี้ แตกนะ สวย แตกเลยแบบนี้ทำอะไรไม่ได้ครับ เรียบร้อย โอ้โห buff นี่ ยังเป็น buff ที่น่ารำคาญเหมือนเดิมเลยนะครับ คือทั้งเซิร์ฟเก่านะครับ คือถ้า buff นี้เข้ามาเป็นจี้นะครับ หรือ skill ตัวละครอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย แนะนำให้หาทำนะครับ เพราะว่าเป็น เป็น คือมันไม่มีอะไรป้องกันมันได้เลยนะครับ ตอนนี้ ทั้งในเซิร์ฟเก่าและไทยนะ คือมันไม่มีอะไรป้องกันได้เลยนะครับ skill อ่ะ เนรเทศนะครับ ผมเรียก skill เนรเทศแล้วกัน เพราะว่ามันรู้สึกมันจะไปสิงอยู่ในหลายจี้มากเลยนะ skill แบบนี้ skill ดัก warp แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็เป็นรีวิวสั้นๆ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่จะทำ event card นะครับ ก็ขอให้ปิดกันน้อยๆนะครับ อย่าให้ถึงหลักหมื่นเลยนะครับ เอาแค่หลัก ห้าพัน หกพัน ก็เพียงพอแล้วนะครับ ครึ่งหมื่นเลย การ์ดระดับประมาณนั้นมันราคาประมาณนั้นก็พอละ เออ ก็สำหรับใครที่มีชาละวันหรือดาร์คซิสนะครับ ก็อย่าลืมไปแลก buff มาเล่นกันได้นะครับ แล้วก็เติม ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ย้ำว่า ยี่สิบเก้า บาทนะครับ เพื่อที่จะมาทดลองเล่น buff สามวันนะครับ buff ไม่อยู่ถาวรนะครับ buff อยู่ สาม วันนะ เออ ก็เอามาลองเล่นกันได้นะครับ ก็เป็นคลิปประกอบการตัดสินใจอีกคลิปนึงนะครับ ก็คือได้ตัวถาวรด้วยนะครับ ได้ buff มาลองเล่น สาม วันเนี่ย โอ้ย คุ้มหรือเปล่า อันนี้ก็ลองพิจารณากันเอาเองนะครับ สำหรับผมน่ะ คือผมมีชาละวันอยู่แล้วไง คือชาละวันไม่มี buff กับมี buff มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ สุดท้ายก็เราก็เล่นตัวละครที่ไม่มี buff อยู่ดีครับ เพราะว่า buff มันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดนะครับ ก็ยังไงฝากไว้ คลิปนี้เป็นการประกอบตัดสินใจด้วยนะครับ ขอให้ช่อง NS Channel เนี่ยอยู่แนบเนื้อแนบใจของท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ